สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขูสุขคนสบายดีเอฟซีทางฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศเด้อจอ้าน้องอ้อนกาถักทายสบายดีจ้าสบายดีเอฟซีทีน่ารักทุกทุกคนเด้อจ้าทุกคนทุกคนเนาะมื้อนนี้นะทุกคนน้องอ้อนกะได้เลือนเฟซเ,เนาะและเกาะเห็นคลิปหนึ่งคือว่านักเขียนติดอยู่ในอ่าหอห,หอผักขขงเหียนต่างเป็นิบเป็นสาวคนนะทุกคน คู่กับตรงในคืนยูอารคืนยูแถบแต่แบบอาเขาอ่นยังแถ,แถบแต่เป็นล้างขานะทุกคนเนื่องจากว่าน้ำถั่วที่พายุเข่าเล่านั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปชมไปรับชมรับฟังน้ำกันเดินจ้ะทุกคนก่อนจะไปรับชมรละฟังก,ก,ก็ขอฝากในเด้อจ้าขอฝากกดไลค์กดแชร์อะไรที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องอ้อนในเด้อจา้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้อน ด้ทำคลิปต,ต่อๆไปเนาะจ้ะและจะพัฒนาคลิปตอ่อคลิปใหม่ๆของน้องอ้อนนั่นเองจ้ะทุกคนโอเคเนาะไปรับชมกันเลยจ้ามีทางคูนนค่นกเรียนคูน่นาเรียนข้าโยมพักกระลายคนนะอ่าสวยดเนาะเดี๋ยวนอนุนักเรียนอยมพักกะลายคนนี่ออกบได้นี่ไปใส่บ่ได้เออนะาเต็มตาฟังแหละ เออเด็น้องในยนันย่อพักนึงหลายคนนี่ออกมาได้เลยวันนี้น,น้ำเต็มแ้วเอ่ะสวยๆเด้เอาอ,าอาสวยกวไดไล์ก็แสร์เลยเด้อพี่น้องเด้อเออ ก็ไล่ก็เส่ละแจ้งแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เจ้าของเนาะนักเรียนค้าโยพักสิครับสิบสาวคนเนาะยูเห็นมาต่อเจริญไซนี่ต่อเจริญไซเมืองซันไซแคงอาตาฟือนนี่รถอาจารย์สีเบานี่รับทุ่มแหละเอาออกมาได้รถโยพักละลายขั้นเนาะ ไปจะได้ไปจะได้รถทอดไปจะได้รถฮอตเลยวะโอเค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 โอ้ยเครื่องจักรสวาลาเต็มเลยแหละนี่ตัวซับนี่เออเด็กธงอ่ะขึ้นแล้วอ่าอ่าอ่า อ๋อสวยสวยสวยในยเดอ้อพี่น้องเดอ้อเออทำเฮียมาตอนยังใส่น้ำท่วมแล้วโอ้ยเหตุใดนีค่ครูอาจารย์นักเรียนพร้อมด้วยนักเรียนเนาะสิบสามคนเลยคาอยูห้องพักออกมาได้ยูเห็นมาตอนจัใส่เมืองสันไซแข่งอัตพื้นน้ำท่วมนี่ จับกองกับบอลแนนแหละสั้นหลายหลายหน้าวหลยโอ้ยไน้องพูฟลนเอ้ยฟลนเอ้ยอ่าสวยบอกพ่อแม่พี่น้องเนเด้อสวยอ่ามาเอานหนูนักเรียนพวกเฮาเนี่ย้องเอาบ่ดดายได้สี่ห้าคนในยูอาร์พักเนี่ย น้าไลไลนี่โอ้ยตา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 เอ้โอ้ยเข้ามาด่ายังไงบอหนิอ้ยโอ้ยเข้าพักเข้าพักน้าไลอ้าขอบใจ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 เด้อทุกคนเด้ออ้าสวยสวย นะครบใจหลายๆโอ้ยทางในหอพักนี่อันตรายขนาดไม่แต่ขี้เห่ไม่แต่ปื้มแม่ซอลแล้วโอ้ยเจดายนด่พื้มซสาก้าการนี่ลดจมแล้วโอ้ยเจะไดาเน,น้ะบด้เนอโอ้ยคนอยู่พันก็มีอ่ะ โอ้เห็ดไดวานี่โอ้ปุ่มซอลกาคองเขมนี่มัดแล้ววันนี้น่าลวล้าย ตาตาตาตตส่สนาต้นโตแล้ว่านี้โอ้ขันกะสปินนลนี่กะสปินนั่เลยเลยอะเอ้ยอ่ะอาอาออ้อออาออน้สอา Ô. Ờ, đại bọ à. ôi thằng nào thằng săn ơi ôi ta lại bắn ôi khó nam sang phá a à hèn gặp bố mì đưa phi nọng đưa Khó đây hung khao té sau Hãy subscribe เขาไ่าได้กินแล้วบัานนี่อ้าเอ้ยเอาเอาแฟนนอกติไตมาพีเนี่ยไตยมาพีเนี่ยเขายังมีจุติวานั่นโอ้ตาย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 ,ตาย ได้เห็นเด็กคนไหก็แซงเดนเด้อกระซวยแจง้งเจาา้าหน้าที่ที่เจ้าของแน่พรบว่าน้องนักเรียนพวกเฮายังคาอยู่างหอพักเอาพร้อมดอยครัวาอาจารย์เนาะเอาบอกเขาแน่ดุนดวนเนาะพอคนตกนี่พูทันเศร้าน,านี่สิออกบ่ไดแ้แหละพอบ่มีอันนั้นบ่มีคือสิครามก็เลยอยู่ออกบ่ได้ไปบ่ได้มันแต่อยู่หอพัก ข้าวนำซามปากกบน้องนุ่งนังเฮียนก็มาได้กินพร้อมได้ครัวจานนี่โอ้จับกล่องกับปะเทียงและสั้นมัดต้นมัดต้นตะลายมากเลยโอ้กำลัง<อ><ะ>จะขึ้นลังคาแล้วขอบใจขอบใจทุกคนเด้อยที่ให้เป็นกำลังใจ À. <laughs> uh. Nào lại. <cười> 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 มนมังม่งวะจะได้นอวันนี้นอขึ้นลังคากระซุกไงยังอีกสามเมตรที่ฮอตลังคาแลยอีกสามเมตรนี่ยังอีกสามเมตรลุกลังคาเลยเด้อพี่น้นอ,งนนองเด้อ ออกกันได้ไลยนี <laughs> ้เกินซานวันซองพระแม่พระสนก็ความเบิดเนาะฉะนั้นขอให้ทางผู้ที่เขาส้มเนาะซอยเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาของเนาะเพราะว่าน้องนักเรียนน้องนักเรียนเ้าก็ยังคาเจอนี้เป็นเสาปลายค่นเนาะเออเด็กน้อยยังคาเสาปลายคนเนาะ โดยเฉพาะมันกะอันนี้กะเพราเกาล้องเลยกะโอ้ยไอต้นเราพอได้กินเขากินน้ำเนาะโอ้ยว่าทีทุบอยู่่สิทุบอยู่เนาะประติวจากเสีย็ดนี่เนาะ โรงเรียนมอเตอร์จันไซโรงเรียนมอเตอร์จริญไซเด้อเมื่อสันไซแขวงอัตปือ นี่หองพักนี่อยู่ในห้องพักแล้วนี่นี่เนาะนังอีประมาณสามเมตรในน้นำกะหอดหอดเขมหอดค,คือพอได้เนาะปะนี่นี่เ,เหมาะทั้งรถเหมาะทั้งรถเดีเ๋ยวเพิเ่มเพิเ่มเตีเ้ยเลยครับ เอออาจารย์คุดนั่นแหละอาจารย์คุดนั่นแหละผู้ผู้ผาคแน่นอนอาจารย์คุดนั่นแหละอาสวยอาจารย์คุดนี่เด้อโอ้อาจารย์คุดจะตายอลไรวันนี้บ่มีนาไม่มีข้าวสิกินนี่ยื่นตัวซาปอาจารย์มั่งเพิ่นนี่อาจารย์เพิ่งขึ้นลังคาแล้วเนาะดิ อาเนมาฮับน่เอาเนมาหับน่เาหนองนกนักเียนหลายคนอยย่หอยู่ลัคาและอยุ่ลังคาตึกนักเขียนอาสวยแซ่สวยแซ่หนเด้อเอ้ยจะออกนอกด้ล้วอยู่ในโอ้ยทางน้าทางซันเลยตกใจเลยวันนี้โอ้ยต้นปุซกกคอยดีนือ ได้แล้วหมดแล้ ไปทำได้วะนี่เอารับขับขับขับทรายเน,ยนีขอบใจขอบใจขอบใจทุกคนขอบใจทุกคนขอบใจทุกคนเด้อขอบใจละลาย